อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าเวสลีย์ Sneijder ครับร่างใหม่ล่าสัตว์ที่เข้ามากับ 2 สกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Pass แล้วก็ทางด้าน Visionary Pass เป็นสกิลจ่าย 2 สกิลนะ จ่ายท่ายากจ่ายแบบในการทรงตัวไม่ดีแล้วก็ เพื่อนเล่นต่อได้ง่ายนะบอกเลยว่าเดือดนะสำหรับสกิล แนวทางการอัพผมใช้แนวทางการอัพแบบนี้นะก่อนอื่นก็ได้ขอจะขอบคุณเจ้าของ ID มากนะเสียดังที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับนี่บูทที่ใส่ก็จะประมาณนี้นะ นี่ บูทที่แนะนำเป็นบูทนี้นะ ball carrying นะครับหรือว่าบูทเทคนิคก็ได้นะ2อันนี้นะแนะนำเป็นแบบนี้ก็ได้หรือถ้าจะเน้นแบบเรื่องความเร็วก็จะเป็น agility ได้นะครับแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูพวกค่าพลังของ Sneijder ดีกว่า Sneijder จะเป็นกองกลางที่มีส่วนสูง 170 แบบอายุ 25 นะถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับร่างนี้จะเป็นสโมสรอินเตอร์นะมาใน playstyle Creative Playmaker นะเล่นในตำแหน่ง AM CM ปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาได้ไปเพิ่มตำแหน่งเล่น SS แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาได้ตำแหน่งที่แนะนำจะเป็น กลางรุกถ้าเอาไปลิงก์แนะนำว่าเป็นกลางรุกนะแต่ถ้าจะเอาไปแบบใช้งานแบบ off style ก็ได้นะ CM ถ้าอยากจะเอาไปเล่นจริงๆนะครับสำหรับ Sneijder ร่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังต่อนะครับสำหรับทางด้าน Sneijder นะ โดย Sneijder นั้นจะเป็นกองกลางที่มี overall อยู่ที่ประมาณ 98 boost แล้ว 104 นะมีค่าพลัง Attacking Awareness 85 Ball Control 92 Dribbling 93 การไปบอล 97 ส่งสั้น 95 ส่งยาว 90 นะจบสกอร์ 88 ลูกโค้ง 92 ลูกตั้งเตะ 88 Heading 53 นะ สปีดอยู่ที่ 85 ครับ สปีดต้น 89 นะ Kicking Power 94 Jump 60 ความแข็งแกร่ง 73 balance 89 Stamina 85 นะ ใช้ 2 เท้า very high ด้วยนะสำหรับตัวนี้ สกิลที่ได้มามี Double Touch ครับ Long Range Curler Long Range Shooting นะครับ First Time Shot One Touch Pass Two Passing Pinpoint Crossing Outside Curler Visionary Pass Phenomenal Pass สกิลถือว่าครบนะ สกิลจ่ายของเจ้าตัวนะ สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมอาจจะเป็นพวก Sole Control นะครับ Marseille Turn ก็ได้นะ ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะกดง่ายกว่า แล้วมันพิ้วกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นพวกสกิลแบบ Dribbling Shot ก็ได้เผื่อเอาไว้ส่องไกลนะครับ แล้วก็พวก Fighting Spirit เพิ่มเติมพวกนี้เข้าไปให้ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความหลากหลาย skill ที่ผมบอกไปเพิ่มความหลากหลายให้ทางด้าน Sneijder นะหรือถ้าใครแบบเน้นลับๆหน่อยอัพเป็นสาย CM อาจจะแบบเพิ่มพวก track back คอยวิ่งไล่บอลก็ได้นะอยู่ที่ความชอบเพื่อนๆด้วยละกันนะครับแต่ skill จ่ายเนี่ยถือว่าครบเอาเรื่องนะสำหรับผมนะครับนี่ นะครับก็ตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นก็จะเป็นตำแหน่งกลางรุกนะคอยสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า Sneijder ร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะตึงขนาดไหนไป ชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิว Sneijder ครับ Sneijder ร่างนี้ก็เป็นร่าง ครีเอทีฟนะมี skill พิเศษ2 skill นะนั่นก็คือ skill Visionary แล้วก็ Phenomenal นะทุกคน ก็เป็นกองกลางตัวหนึ่งที่ออกบอลได้ดีจ่ายบอลได้ดีนะมีความคล่องนะความเร็วอาจจะไม่ได้ปี๊ดมากนะแต่ก็พอว่า พอใช้ในการแบบ หมุนซ้ายหมุนขวาจ่ายให้เพื่อนได้อยู่นะหลายๆจังหวะนะครับสร้างสรรค์ให้เพื่อนหรือบางจังหวะนะก็มีจังหวะที่แบบเจ้าตัวมีวิ่งเติมเกมขึ้นมานะครับที่จะแบบ ยิงประตูนะครับหรือว่าส่องไกลหน้ากรอบก็มีให้เห็นหลายๆจังหวะนะครับส่วนใหญ่จะเป็นไฮไลท์ในการวางบอลสวยๆ ให้เพื่อนมากกว่านะครับสำหรับไฮไลท์ที่ผมตัดมานะจะเป็นการ link up กับเอโต้แต่ผมมาดัน เอาเอโต้มาเล่นผิดฝั่งนะตอนนั้นนะเซ็งมากนะเนี่ยถ้าจะตามจริงถ้าไปเล่นฝั่งนู้นนะหลุดมาแบบนี้เท้าขวาเอโต้น่าจะได้สกอร์แล้วนะช็อตแบบนี้ หลุดมาซัดตู้มนี้ยิงแรงนะตัวนี้ส่องไกลถ้ามีจังหวะแนะนำว่าส่องได้เลยนะครับสำหรับ Sneijder นะ ดูวางบอลสวยๆครับ ถ้าเป็นแบบใน TikTok นี่คือแบบมันจะมีเสียงเพลงแต่งตื้อๆที่แบบจังหวะ <laughs> พาสบอลคมๆอ่ะเนี่ยถือตื้อๆเดี๋ยวดูโอ้โหแม่งแม่นจัดนะครับตัวนี้เป็น อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับที่ใครขาดกองกลางสร้างสรรค์เกมนะไม่ควรพลาดจริงๆนะสำหรับ Sneijder นะแนะนำเลยว่าสามารถที่จะไปตามล่ามาใช้งานได้นะนี่ยิงคมด้วยนะหน้ากรอบหลอดม่วงคือเท้าหนักจัดๆครับสำหรับตัวนี้นะสองเท้าด้วยนะสำหรับ Sneijder นะเป็นกองกลางหนึ่งตัวแล้วกันที่ผมแนะนำว่าใครที่ชอบเล่นกองกลางสไตล์ Creative Playmaker สามารถตามล่า Sneijder มาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับ Sneijder ร่างนี้เป็นอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเปิดตามล่ามาใช้งานกันละกันนะครับนี่ดูจังหวะ double มา ชูดนี้โคตรสวยครับ รับบอลมาจากเพื่อน Sneijder ว่าไงคลึงก่อนแล้วงัดไปโอ้โหเอโต้วิ่งแล้วรับบอลดูโอ้โหแล้วเอโต้จ่ายต่อครับแล้ววีนี้ double แล้วก็ปั่นเข้าแบบนี้เลยทุกคนดู เกิดจากที่แบบว่า Sneijder นะครับจ่ายบอลมาให้เพื่อนนะแล้วก็ชิ่งมาให้เอโต้แล้วเอโต้ก็ยิงนะครับนี่แจ่มๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ว่าแจ่มแมวแจวเรือนี่ดูมีจังหวะบังคับเติมเกมขึ้นมาแล้วก็ ใส่สกอร์แบบนี้เลยครับนี่ โคตรจะแจ่มครับผม ไม่ไฮไลท์สวยๆนะทุกคนใครที่เปิดแล้วหรือใช้งานแล้วมีลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าติดใจหรือเปล่านะสำหรับ Sneijder ร่างนี้นะส่วนตัวผมอยากได้อยู่นะแต่เสียดาย มีเอโต้เก่าอยู่แล้วไม่กล้าเปิดนะกลัวได้ซ้ำนะครับแล้วก็ ผมว่ามันแพ็คมันหลายตัวเกินไป 250 ตัว เหมามาเพราะ Sneijder ตัวเดียวเดี๋ยวมันจะเจ็บเกินนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตัดเกรดเวดี้ Sneijder กันดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับ Sneijder ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับ Sneijder ไม่แย่เลยครับเป็นกองกลางตัวหนึ่งครับที่ออกบอลได้ดีครับวางบอลได้แม่นยำจัดๆนะมีหลายๆช็อตที่ยกบอลข้ามไปให้เพื่อนนะเสียดายผมเอาเอโต้ไปเล่นผิดฝั่งนะผมตอนที่ผมรีวิวอ่ะแม่งแบบก็เลยทำให้แบบจังหวะจ่ายให้หลุดไปมันเลยไม่ได้ยิงนะครับ นะ ซิงเลยนะครับทุกคน ซิงเลยแบบมันจะได้จะมีไฮไลท์สวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะในจังหวะที่แบบเอโต้ส่องสกอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ภาพรวมครับ Sneijder เป็นกองกลางตัวหนึ่งที่ออกบอลได้ดีนะครับความเร็วอาจจะไม่ได้ดีมากนะข้อเสียของเจ้าตัวเลยแต่จะมี kicking power ที่ดีครับไว้ใส่สกอร์หรือว่าแบบส่องไกลนะครับแล้วก็จ่ายบอลได้ดีนะ ความเร็วของครีเอทีฟแบบผมพอรับได้เพราะครีเอทีฟมันไม่ต้องแบบความเร็วเยอะมากเหมือนพวกโฮอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้ผมสนใจในตำแหน่งนี้นะแต่ถ้าใครแบบว่าต้องการใส่ความเร็วจริง Sneijder อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของคุณขนาดนั้นนะแต่ถ้าใครขาดตัวกองกลางตัวออกบอลผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริง skill แม่งสวยจริง Visionary กับ Phenomenal นะผมแนะนำว่าใครอยากเปิดก็เปิดได้นะเพราะว่าแพ็คก็อยู่หลายวันอยู่นะครับก็ ลองชั่งใจดูก่อนละกันนะส่วนตัวผมว่าเอามาสร้างสรรค์เกมแนวรุกได้เดือดจัดๆเลยนะครับสำหรับทางด้านเวดี้ Sneijder ร่างนี้น่าสนใจจัดๆครับสำหรับทางด้าน Sneijder นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามลืมตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 9 9.5 เต็ม 10 ประมาณนี้เลยนะเพราะว่าผมว่ามันครีเอทีฟแบบมันทำหน้าที่ของมันได้ดีอ่ะอาจจะไม่ได้สุดมากอ่ะได้ประมาณ 9 แหละนะครับ มันอาจจะแบบขาดเรื่องความเร็วอ่ะอย่างที่บอกไปถ้ามันได้เร็วกว่านี้แม่งจะติดแบบ meta จัดๆเลยคือแบบคอยวิ่งวิ่งมาสร้างสรรค์หรือแบบเผื่อแบบกระชากไปยิงเองกินเองอะไรอย่างเงี้ยหลายๆช็อตอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเฟี้ยวกว่านี้นะแต่ว่าพอความเร็วมันไม่ได้เยอะมากมันเลยแบบบางช็อตเนี่ยมันต้องฝากเพื่อนก่อนเพื่อให้แล้วทำทางไปสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Sneijder นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปรีวิววินิซิอุสจูเนียร์ให้นะครับเพื่อนๆ